เพ่งมองมองไปมองไปว่าทำไมมายืนดึกดึกดื่นดื่นก็มองมองไปจนถึงเห็นแน่ชัดเลยว่า เฮ้ย คนนี้มันไม่มีหัวนี่ว่ะเขาเลยโอ้โหโดนแล้วคืนนี้
สวัสดีครับเบิร์ดพาหลอนนะครับผม สำหรับ อี พี นี้นะครับผม เอ่อนำบรรยากาศที่ผมไปเล่าเรื่องในอังคารคลุมโปงมาให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับเป็นบรรยากาศที่ผมได้ไปเล่าเรื่องใน รายการอังคารคลุมโปงครับผมและผมก็ไปตัดมาแล้วก็เอามาลงในสไตล์เบิร์ดพาหลอนนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปรับชมรับฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นฝากกดติดตามฝากกดไลค์คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับ ไปชมคลิปกันครับผมไป
คุณเบิร์ดพาหลอนอยู่กับเรา สวัสดีคุณเบิร์ดค่ะ
สวัสดีครับพี่เจพี่แนนครับ
แต่วันนี้คุณเบิร์ตมากับเรื่องที่ชื่อว่าคนข้างทาง
อืม
ใช่แล้ว
ของเราป่ะหรือว่าถ่ายทอดมาจาก
เป็น รุ่นพี่เหมือนกันต้องย้อนกลับไปประมาณสักอ่าสิบปีช่วงนั้นผมเล่นดนตรีในผับที่อยุธยาครับ
อืมเล่นตำแหน่งอะไรอ่ะ
ผมเป็นมือคีย์บอร์ดแล้วก็
ครับ
พี่คนเนี้ยเขาเป็นมือกลอง
อืม
ผมจะสังเกตว่าเขามาเล่นทีไรเนี่ยเขาจะใส่หมวกประจำเลยมันก็ไม่น่าแปลกหรอกครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นแฟชั่นของเขาผมก็ไม่ได้สังเกตอะไรไม่ได้แบบว่าไม่ได้สงสัยอะไรมากจนกระทั่ง
อ่า
วันหนึ่งอ่ะเราเล่นดนตรีเสร็จแล้วเราก็จะมานั่งกินข้าวกันตอนหลังเลิก
ครับ
เขาถอดหมวกพอถอดหมวกแล้วผมเห็นว่าเอ้าหัวเขาโล้นผมก็เลยถามพี่เขาว่า
อืม
พี่ทำไมถึงโกนหัวล่ะครับพี่เขาถามผมว่าเบิร์ต เองเชื่อเรื่องผีหรือเปล่าถ้าเองเชื่อพี่จะเล่าให้ฟังแต่ถ้าเองไม่เชื่อเรื่องผีพี่จะไม่เล่าเพราะว่าเดี๋ยวเองก็จะหาว่าพี่นู่นนี่นั่น
อืม อ่า
อืม
ผมก็เลยบอกว่าผมเชื่อครับพี่ผมเชื่อผมผมชอบฟังเขาเล่าให้ผมฟังว่าก่อนที่เขาจะมาอยู่วงวงเดียวกับผมเนี่ยเขาเคยอยู่วงวงหนึ่งและเล่นอยู่ที่อยุธยาแต่
ครับ
อืม
บ้านเขาอะอยู่อ่างทอง
อืม
เขาจะต้องขับรถไปกับอ่างทองอยุธยาอ่างทองอยุธยาเขาจะเลิกเล่นดนตรีเนี่ยประมาณตีสองถึงตีสาม ช่วงเวลานั้นก็จะกลับบ้าน ทุกวันทุกวันทุกวันเป็นประจำปกติแต่มีอยู่วันหนึ่งที่มันไม่ปกติ เขากลับบ้านเวลาเดิม
ครับ
ตีหนึ่งกับตีสอง เขาก็ขับกลับอ่างทองพี่ คนที่สัญจรอ่างทองอยุธยาจะรู้กันดีว่ามันจะมืด
ปัจจุบันก็มืด
คือใช่ จะมีไฟหนึ่งหนึ่งดวงและก็ประมาณอีกสักหนึ่งกิโลก็จะมีอีกสักหนึ่งดวงในตอนนั้นนะที่เขาเล่าให้ฟัง
ครับ
เขาขับรถไปขับรถไปจนถึงระยะหนึ่ง เห็นคนยืนอยู่ข้างหน้าไกลๆ
อืม
เขาก็เขาก็เขาต้องขับผ่านเขาก็เพ่งมองมองไปมองไปว่าทำไมมายืนดึกดึกดื่นดื่นก็มองมองไปจนถึง เห็นแน่ชัดเลยว่า เฮ้ย คนนี้มันไม่มีหัวนี่หว่าเขาเลยโอ้โหโดนแล้วคืนนี้เขาก็เลยเหมือนประมาณมองตรงๆไปเพื่อที่จะไม่พยายามที่จะไปมองเพราะเห็นแล้วว่าเนี่ยน่าจะใช่แล้วเขาก็บอกว่าอยุธยาเบิร์ดน่าจะรู้อยู่ผมก็บอกโอ้โหเขาก็เลยขับพยายามขับผ่านไปพอขับผ่านไปเท่านั้นเขาก็เลยมองกระจกมองกระจกก็เห็นก็ยังยืนอยู่นะครับพี่ไม่มีหัวยืนอยู่ตรงไฟตรงนั้น
ครับ
ไม่ทันได้หายตกใจพี่ก็บอกว่าขับไปอีกสักพักหนึ่งเจอยืนอีกเจอยืนอยู่อีก
อืม
เลยรู้เลยว่าคนเดิมแน่นอน
อ
อืม
เลย
ืม
เลยไม่ต้องรู้เลยว่าเข้ามาใกล้ๆนี่ใช่ผีหรือเปล่าเขารู้เลยว่าแน่นอนใช่แน่นอนเขาก็เลยเหมือนประมาณว่าพยายามคุมสติและขับรถผ่านไปนึกภาพนะครับพี่เขาบอกว่าเขาขับรถยนต์อ่ะแล้วเอาเอาหน้าไปแบบใกล้ๆพวงมาลัยเพื่อที่จะไม่ให้เห็นกระจก
อืม อา
กระจก
อ๋อ
เพราะว่าเขากลัวว่ามองกระจกแล้วดิเขาจะสติแตกแล้วขับรถแล้วเกิดอุบัติเหตุ
อา
เขาก็เลยพ
อืม
ๆ
ยายามที่จะขับผ่านร่างนั้นอ่ะขับผ่านไปก็โอเคไม่ได้มองเลยแต่ขับผ่านไปขับผ่านไปปุ๊บได้สักพักหนึ่งอ่ะเหมือนเขาได้ยินเสียงหลังรถ
อืม
เสียงดังตุบตุบตุบแต่ด้วยความคนตกใจอ่ะไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรเลยหันไปมองดูกระจกหลัง
ครับ
ว่ามันคืออะไรเสียงดังตุบตุบตุบปรากฏว่าเป็นร่างของร่างนั้นอ่ะที่ไม่มีหัววิ่งตามรถมา
อือ
วิ่งวิ่งตามรถมาแล้วเขาบอกว่าได้ยินพี่อ่ะเห็นเป็นอะไรที่ไม่รู้ในมือมันมันเอามาฟาดหลังรถพี่ดังตุบตุบตุบ
อืม
เขาถามเบิร์ดคิดว่าเป็นอะไรมันมืดพี่ไม่เห็น
หัวเหรอ
เออ
ผมบอกว่าพี่ชัดเลยหัว
เออ
หัวแน่นอนเขาเลยบอกพี่ก็ไม่รู้เพราะมันมืดแต่พี่ตอนนั้นพยายามตั้งสติและพยายามขับรถกลับไปถึงบ้านให้เร็วที่สุด
ค่ะ อืม
เขาก็บอกว่าเขาก็พยายามขับขับขับจนถึงบ้านพอจนถึงบ้านอ่ะพอเขาลงจากรถปุ๊บเข้าบ้านได้เข้าที่นอนเลยคุมโปงเหมือนเขาบอกว่าเขาคุมโปงเขาได้ยินแต่เสียงเสียงเมียเขาว่าเอ่อพี่อะไรจะเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่พูด
อืม
จนจนแฟนเขาว่าต้องไปขยับรถเข้ามาในบ้านเองพอถึงรุ่งเช้ามาเนี่ยพี่เขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องหยุดงานเล่นดนตรีอยู่ประมาณเป็นอาทิตย์อะครับเพราะว่าเขาเป็นไข้
อ
อืมื
ม
เป็นไข้แล้วเขาบอกว่าเออเขาจับผมเขาอะผมเขาหลุดมาเป็นกระจุกกระจุกเลยครับพี่
อ
อื้อฮื
ื
อ
มที่บอกว่าจับไข้หัวโกรนก็เป็นแบบนี้เนาะ
ผมหลุด ใช่เขาบอกว่าผมหลุดแต่มันหลุดแล้วมันขึ้นไม่ไม่เหมือนเดิมอะครับเขาเลยต้องโกนดีกว่าเลยตัดสินใจเป็นการโกนไปเลยอะ
อ
เอือ
ม
เขาบอกว่านั่นแหละครับเป็นเหตุผลที่เขาต้องโกนผมแล้วเขาก็มาเล่าให้เมียฟังตื่นมาตอนเช้าแล้วก็มาเล่าให้เมียฟังว่าเขาไปเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาแล้วเมียเขาเล่าว่าก็ว่าอยู่ว่า
อืม
ตอนขยับรถเข้าไปอ่ะเห็นมีคนอ่ะยืนอยู่หน้าบ้านก็คิดว่าเป็นเพื่อนพี่ก็กะว่าขยับรถเข้ามาแล้วแล้วออกจากรถอ่ะจะไปเรียกเข้าบ้าน
อืม
พอออกจากรถมาปุ๊บเขาไม่อยู่หน้าบ้านแล้วใช่
เขาไม่อยู่แล้ว
อืม
แต่เขาบอกว่าแฟนเขาบอกว่ามีหัวนะเห็นเป็นเป็นเป็นคนเลยหัวไม่ได้ขาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมมาแบบปกติ
อืม
ใช่เขาก็คิดว่าเป็นเพื่อนของพี่เขานั่นแหละสาเหตุที่ทำให้พี่ต้องโกนหัวตลอดจนถึงทุกวันนี้ครับ